นะครับก็ดูไอเดียของฮุนเซนดูไอเดียของอนุทินนะครับว่าเขาจะวางกลยุทธ์อย่างไรแต่ผมเรียนมาตลอดนะครับว่าอนุทินเข้ามาจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาพรมแดนได้เพราะเขาเองเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นผู้รับเหมาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงนั่นหมายความว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเชื่อว่าอนุทินยังคงจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของการชัตดาวน์ ในสหรัฐอเมริกาและเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เหตุการณ์นะครับที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นอีกรอบที่7
เที่ยวบินในสหรัฐถูกยกเลิก ล่าช้า หลายพันไฟลต์ณที่ชัตดาวน์ลามกระทบลูกจ้างฐานทัพ US ในยุโรป เที่ยวบิน 1,550 ไฟลต์ในอเมริกาถูกยกเลิก ขณะที่อีก 6,700 ไฟลต์มีปัญหาล่าช้าเมื่อวันเสาร์ 7 พรรษา หลังรัฐบาลสหรัฐเริ่มบังคับใช้คำสั่งลดเที่ยวบินภายในประเทศของท่าอากาศยานใหญ่ๆ หลายสิบแห่ง อันเนื่องมาจากการขาดแคลนเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรอากาศ เพราะการชัตดาวน์ที่กำลังยืดเยื้อยาวนานเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้นอกจากสร้างความกระทบกระเทือนภายในสหรัฐแล้ว การปิดทำงานหน่วยงานรัฐบาลกลางอเมริกัน เนื่องจากขาดงบประมาณระลอกนี้ ยังกำลังส่งผลถึงพวกลูกจ้างต่างชาติ ในฐานทัพอเมริกันในยุโรปหลายประเทศ ที่ถูกบีบให้ทำงานโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนเช่นเดียวกัน สำนักงานบริหารการบินของอเมริกาหรือ FAA แถลงในวันเสาร์ว่า ปัญหาการขาดแคลนเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรอากาศ ส่งผลกระทบต่อหอบังคับการบินของสนามบิน และศูนย์การบินอื่น ๆ รวม 42 แห่ง และส่งผลให้เที่ยวบินล่าช้าในสนามบินใหญ่อย่างน้อย 12 แห่งทั่วประเทศ ที่รวมถึงสนามบินในแอตแลนตา นิวเวิร์ก ซานฟรานซิสโก ชิคาโก และนิวยอร์ก ตลอดจนถึงเที่ยวบินระหว่างสนามบินที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่นอีก 6 แห่ง ทรัมป์เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินกลับมาทำงาน ขู่ลดค่าจ้างหากไม่ทำตาม โดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ควบคุมการบินกลับมาทำงาน หลังรัฐบาลชัตดาวน์ทำให้พวกเขาต้องทำงานฟรีจนขาดรายได้ พร้อมขู่จะหักเงินเจ้าหน้าที่ที่ไม่มาทำงาน เมื่อวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมจราจรทางอากาศของสนามบินต่างๆ ในสหรัฐกลับมาทำงาน หลังการชัตดาวน์ของหน่วยงานรัฐทำให้ผู้เดินทางต้องเผชิญกับการยกเลิกเที่ยวบินเป็นจำนวนมากอีกหนึ่งวัน นายทรัมป์ขู่ว่าจะลดค่าจ้างของผู้ควบคุมจราจรทางอากาศคนใดก็ตามที่ไม่กลับมาทำงาน หลังจากการชัตดาวน์คลี่คลายแล้ว พร้อมกล่าวว่าเขาจะมอบโบนัส 10,000 ดอลลาร์ให้กับผู้ที่ไม่ได้ลาหยุดในช่วงการชัตดาวน์ 41 วันที่ผ่านมา และยินดีรับการลาออกของคนอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ระหว่างชุดแรกที่ออกไปแล้วเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ และเรียกร้องให้ทุกคนกลับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อทำให้สหรัฐยิ่งใหญ่อีกครั้ง
โดนอีก อัยการเกาหลีใต้สั่งฟ้องอดีตประธานาธิบดียุนซอกยอลเพิ่มข้อหาใช้อำนาจมิชอบและช่วยเหลือรัฐศัตรู อัยการพิเศษเกาหลีใต้ดำเนินการสั่งฟ้องอดีตประธานาธิบดียุนซอกยอลเพิ่มเติมในข้อหาเกี่ยวกับการใช้อำนาจในทางมิชอบ และช่วยเหลือรัฐศัตรู สืบเนื่องจากการประกาศใช้กฎอัยการศึกระยะสั้นๆ เมื่อปีที่แล้ว โฆษกอัยการระบุในงานแถลงข่าวว่า ยุนพยายามยั่วยุ ให้เกิดความขัดแย้งทางทหารระหว่างเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ เพื่อประกาศกฎอัยการศึก โดยอ้างอิงหลักฐานที่พบในโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งมีถ้อยคำบางคำที่บ่งชี้ถึงการยั่วยุที่อาจเกิดขึ้นต่อเกาหลีเหนือ เช่น โดรน และการโจมตีแบบผ่าตัด ยุนถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนเมษายน และกำลังอยู่ระหว่างพิจารณาคดี ในข้อหาก่อกบฏ อันเนื่องมาจากการประกาศกฎอัยการศึกที่ล้มเหลว ซึ่งหากศาลตัดสินว่ามีความผิด เขาอาจมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต ยุนยืนกรานอย่างต่อเนื่องว่าเขาไม่เคยตั้งใจที่จะบังคับใช้อำนาจทางทหาร แต่ประกาศกฎอัยการศึก เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัยการกระทำผิดของพรรคฝ่ายค้าน และเพื่อปกป้องประชาธิปไตยจากกลุ่มต่อต้านรัฐ
อินเดียระทึก รถยนต์ระเบิดใกล้ป้อมแดง ในนิวเดลี พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 คน บาดเจ็บระนาว รถยนต์คันหนึ่งเกิดระเบิดใกล้กับป้อมแดง หรือเรดฟอร์ตอันเก่าแก่ในกรุงเดลี เมืองหลวงของอินเดียเมื่อวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 ราย บาดเจ็บอีกราวๆ 20 คน ซึ่งนับเป็นเหตุระเบิดที่นานๆจะเกิดสักครั้ง ในเมืองหลวงที่มีประชากรกว่า 30 ล้านคน และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เจ้าหน้าที่อินเดียระบุว่า สถานีรถไฟหลักๆ ทั่วอินเดีย นครมุมไบศูนย์กลางทางการเงิน และรัฐอุตตรประเทศ ซึ่งอยู่ติดกับกรุงเดลี ต่างอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูง อมิตชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอินเดีย ยืนยันว่ากำลังดำเนินการสอบสวนทุกซอกทุกมุม และหน่วยงานความมั่นคงจะสรุปผลในเร็วนี้ สำนักข่าว NDTV รายงานว่า เจ้าของรถยนต์คนเก่า ซึ่งระบุเพียงว่าชื่อซอมาน ถูกจับกุมหลังจากเกิดเหตุระเบิด พบร่างผู้เสียชีวิตและซากรถยนต์หลายคันบนถนนที่คับคั่ง ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินในย่านเมืองเก่าของเดลี ขณะที่ตำรวจรุดเข้าพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัย และกันฝูงชนซึ่งรวมตัวกันอยู่ที่นั่น
ผวากงสุลจีนขู่ตัดหัวนายกหญิงญี่ปุ่น เดือดเปิดเงื่อนไข ส่งกำลังทหารญี่ปุ่นปกป้องประเทศในสงครามไต้หวัน ร่วมสหรัฐ ใช้กำลังจัดการเด็ดขาด เอเจนซี่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ประกาศวันจันทร์ ตัดสินใจ เปิดเงื่อนไขอาจส่งกำลังทหารญี่ปุ่น ร่วมกับสหรัฐ หากปักกิ่ง บุกไต้หวัน หลังสุดสัปดาห์กงสุลจีนข่มขู่ประกาศจะตัดหัวผู้นำหญิง ไม่ลังเล ถาม เตรียมพร้อมหรือยัง Newsweek ของสหรัฐรายงานวันนี้ว่า นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซานาเอะ ทาคาอิจิ วันจันทร์ที่ 10 อ้างอิงจากสำนักข่าวจีจิ แถลงหลังโดนฝ่ายค้านญี่ปุ่น บี้หนักว่า ดิฉันได้แสดงความเห็นเป็นไปตามสถานะตามธรรมเนียมของรัฐบาล ดังนั้น ดิฉันจะไม่ขอถอนคำพูด ทั้งนี้ก่อนหน้าในวันศุกร์ที่ 7 อ้างอิงจากสำนักข่าวเกียวโด ทาคาอิจิได้แถลงต่อรัฐสภาญี่ปุ่นว่า หากสถานการณ์ไต้หวันพัฒนาไปสู่ความร้ายแรง พวกเราสมควรต้องคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
ออสซี่ต่อต้านกระแสแฟชั่นด่วนราคาหันมาซบยูนิโคลปัจจัยเร่งการเติบโตระดับโลก สู้แพลตฟอร์มจีนชีอินที่งานเข้า เจอปริตุ๊กตาเซ็กทอยเลียนแบบเด็กโดนฝรั่งเศสสั่งปิดชั่วคราว เอเจนซี่ยูนิโคลกลายเป็นร้านเสื้อผ้าอันดับหนึ่งของออสเตรเลียสำหรับเสื้อผ้าสไตล์แบบเรียบพื้นฐาน ส่งผลทำให้ยูนิโคลมียอดจำหน่ายท้องถิ่น แต่เกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์สำหรับเสื้อผ้าที่มาพร้อมเทคโนโลยี เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นร่างกาย และเสื้อผ้าที่มีดีไซเนอร์ออกแบบร่วม หลังชาวแดนจิงโจ้ยี้แฟชั่นด่วนราคาถูกจากจีน ล่าสุดแพลตฟอร์มชีอินโดนฝรั่งเศสสั่งปิดชั่วคราว หลังพบสินค้าตุ๊กตาเซ็กทอยเลียนแบบเด็กประกาศขายทางเน็ต ยื่นขอ EU สอบแพลตฟอร์มจีนเพิ่ม หนังสือพิมพ์ Sydney Morning Herald ของออสเตรเลียวันอาทิตย์ว่าดูเหมือนว่ายูนิโคลที่เป็นร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่นชื่อดังดูเหมือนมีภูมิคุ้มกันต่อแรงกดดันทางด้านการแข่ง และแรงกดดันทางต้นทุนระหว่างการเผชิญหน้ากับแบรนด์อื่น ๆ ท้าทาย ตลาดที่กว้างกว่า 9.4% ของยอดขายที่สูงไปที่ 817.1 ล้านดอลลาร์สำหรับ 12 เดือนที่วันที่ 31 สิงหาคม ยอดกำไรสุทธิ 27%สูงกว่า 87.1 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขที่ออสเตรเลียแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นได้ต่อการแข่งขันจากแพลตฟอร์มแฟชั่นจีนที่ถูกที่สุด และเปลี่ยนเร็วที่สุดทั้งชีอินและเทมู และการส่งสัญญาณในการหันไปสู่การบริโภคช้ากว่า
สหรัฐใกล้ยุติภาวะชัตดาวน์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมายเปิดรัฐบาล วุฒิสภาสหรัฐเห็นชอบร่างงบประมาณรัฐบาลด้วยคะแนนเสียง 60-40 สวริพับลิกันเห็นชอบเกือบหมด สวเดโมแครตจำนวนหนึ่งสนับสนุน เตรียมส่งร่างต่อไปให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา วุฒิสภาสหรัฐ ลงมติผ่านร่างกฎหมายประนีประนอมเมื่อวันจันทร์ เพื่อยุติภาวะชัตดาวน์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ หลังเกิดทางตันทางการเมืองยาวนานหลายสัปดาห์ ส่งผลกระทบหนักต่อประชาชนและหน่วยงานรัฐบาลทั่วประเทศ การลงมติดังกล่าวผ่านด้วยคะแนนเสียง 60-40 โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกพรรคริพับลิกันเกือบทั้งหมด และเดโมแครต 8 คน แม้ฝ่ายเดโมแครตจะพยายามผลักดันให้ผูกเงื่อนไขการเปิดงบประมาณเข้ากับเงินอุดหนุนด้านสุขภาพที่จะหมดอายุปลายปีนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ ข้อตกลงนี้จะเปิดทางให้มีการโหวตใหม่ในเดือนธันวาคม เพื่อพิจารณาเงินอุดหนุนดังกล่าว ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์มากถึง 24 ล้านคน แต่ยังไม่มีการรับประกันว่าจะขยายต่อไปหรือไม่
สถานการณ์การชัตดาวน์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็ปรากฏว่ามีเที่ยวบิน ที่ มีผลกระทบกว่า 7,000 เที่ยวบิน แล้วก็มี 1,550 เที่ยวบินนะต้องมีการยกเลิก ตอนนี้ก็มีการประเมินจาก ท่าอากาศยานนะครับใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกานะครับว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบินนะครับอีกอย่างน้อย 10% นะครับสายการบินที่มีการได้รับผลกระทบตอนนี้ ได้แก่ American Airlines นะครับ Delta Airlines Southwest Airlines แล้วก็ United Airlines นะครับได้รับผลกระทบไปทั่วสหรัฐอเมริกากว่า 22 มณฑล นะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า shutdown นะครับ ที่ผ่านมาสภาคองเกรสได้มีการประชุมด่วนในเรื่องนี้หลังจากที่มีการทำชัตดาวน์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์คือไม่มีเงินมาจ่ายนะครับให้กับพนักงานทำให้พนักงานนั้น หยุดงาน นะครับสิ่งที่ตามมาต้นเหตุของปัญหา นะฮะคือเรื่องของเงิน สาเหตุหลักๆคือสหรัฐอเมริกาพิมพ์พันธบัตรหรือพิมพ์แบงก์โดยไม่มีทองมาค้ำประกัน นะครับทำให้สถานการณ์แย่ลง ตามลำดับและจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถจะแก้ไขปัญหา ในเชิงเศรษฐกิจรวมทั้งราคาหุ้นราคาทองคำนะครับที่วุ่นวะวุ่นวายจนถึงขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีการ ใช้หลักกอบโกยทองคำหรือบางคนต้องบอกว่าเรียกว่ามีการปล้นทองคำมหาศาล จากคนทั่วโลกไปแล้วนะครับแต่ท่าทีของสหรัฐอเมริกายังคงมีเงินไม่เพียงพอซึ่งก่อนหน้านั้นอีลอน มัสก์เคยบอกไว้นะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าล้มละลายนั่นเอง
อย่าเพิ่งไปใช้คำว่าขัดขวางเขาประชุมกันตลอดตอนนี้ ให้ ผมได้ คุยกับทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับเมื่อเช้านี้นะครับยังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องการถอนกำลัง ไอ้เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ก็ มีการพูดคุยต่อไปมันไม่ smooth หรอกครับนะครับ มัน แล้วแต่ว่า เป้าหมายต้องชัด ไม่ใช่ว่าขัดขวางแล้วไทยยอม นะเราก็ไม่ยอม
หยุด จนกว่า จะมีความ ชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าผมก็จะแจ้งไปยัง กระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทำให้ความเป็นปฏิปักษ์ที่เราคิดว่ามันจะลดลงไป ต่อภัยความต่อความมั่นคงของชาติมันไม่ได้ลดเมื่อมันไม่ได้ลดเราก็ดำเนินการอะไร นอกเหนือจากนี้ไม่ได้
สันติภาพส้นตีนอะไรครับแบบนี้ การวางทุ่นระเบิดสังหารเป็นสิ่งที่ทุเรศที่สุด โดยเฉพาะไทยและกัมพูชาต่างก็เป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามซื้อ ห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามสะสม และต้องกำจัดเก็บกู้ทุ่นระเบิดทุกประการ ในระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ากันไป ซึ่งแม่งไม่ทำ นอกจากไม่ขจัดแล้วมันก็ยังวางต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ต้องรับโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้ามอย่างเดียวแต่ลงโทษอะไรมันไม่ได้ แต่สิ่งที่บัดซบกว่านั้นก็คือเราเองไม่ได้มีมาตรการใด ๆ ครับ ว่าต้องกี่ขา กี่ชีวิต กี่คน กี่ครั้ง แล้วจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไร 1 2 3 4 ที่ไม่ใช่แค่ประท้วงกับออกมาประณาม กระดาษ A4 จะปริ้นมาอีกเท่าไหร่เซ็นไปเท่าไหร่ หรือจะพิมพ์ด่าใน Facebook อีกกี่คอลัมน์อีกกี่หน้า มันก็ไม่ได้รับโทษใดๆ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้สนใจ มันก็จะวางอยู่เรื่อยไประเบิดใส่ขาประชาชนใส่ขาทหารของเราอยู่เรื่อย และสักวันหนึ่งที่มันมีอาวุธที่รุนแรงกว่านี้ มันก็ย่อมจะทำมากกว่านี้ ในขณะที่ผู้มีอำนาจในการสั่งการและรับผิดชอบ ต่างก็โยนไปนู่นโยนไปนี่โยนให้คนนั้นคิดโยนให้คนนั้นทำโยนให้คนนั้นรับผิดชอบ ขอตั้งคำถามได้ไหมครับว่า การที่ท่านเป็นนักการเมือง คือเป็นตัวแทนประชาชน การที่ท่านเป็นรัฐมนตรี เป็นนายพล เป็นผู้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัย หรือจะสั่งให้ใครไปตายไปสู้ แค่กล้าที่จะตัดสินใจ วางมาตรการและรับผิดชอบทำไม่ได้เลยเหรอครับ อย่างผมเป็นหมอ ถ้าผมไม่กล้าแบกชีวิตคนไข้ ไม่กล้าผ่าตัดให้คนไข้ ไม่กล้ารับผิดชอบของการผ่าตัดคนไข้ แล้วหมาตัวไหนจะทำครับ คนที่มีหน้าที่ที่จะต้องตัดสินใจและรับผิดชอบ ก็ต้องทำครับ ไม่ใช่โบยให้คนนู้นโบยให้คนนี้ ท่านมีหน้าที่ตัดสินใจและออกตัวรับผิดชอบให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้นต่อให้เสียอีกกี่ขา ประชาชนตายอีกกี่คน ทุกคนก็จะออกมาพูดแต่ว่าท่านไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ ท่านเลยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร การไม่ทำส้นตีนอะไรเลยต่างหากครับ คือการฆ่าประชาชนและทหารของตัวเอง พวกเราทั้งเรียกร้อง ขอร้อง กราบเท้าผมก็พูดมาแล้ว สิ่งที่ยังเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ ขอร้องเถอะครับ อย่าปล่อยให้เราอยู่กันอย่างสิ้นหวังอย่างนี้เลยครับ
เขมรกัมพูชากับประเทศไทยเราต่อให้เซ็นสัญญาเซ็นกี่ครั้งกี่ครั้งไปจะถามว่าเขาได้ทำตามสัญญาไหมและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากอยู่อย่างนี้รัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่มีมาตรการอะไรที่จะตอบโต้อันนี้ใช่ประท้วงไม่ได้เกิดอะไรขึ้น รัฐบาลต้องเห็นใจทหารและก็พี่น้องประชาชนด้วยการที่เราทุ่นระเบิดเนี่ยกำจัดไม่หมดสักทีต้องพูดกับทางฝ่ายนู้นว่าเขาได้ปฏิบัติตามสัญญาไหมไม่ปฏิบัติแล้วเรามีมาตรการอย่างไรที่จะต้องตอบโต้นะคะ เหตุการณ์ทุกวันนี้ เหมือน ทะเลนะคะนึกว่าเงียบนึกว่าสงบแต่ไม่สงบละค่ะคลื่นจะมาวันไหนก็ไม่รู้สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำคือเราต้องเตรียมพร้อม ทหารก็ ท่านเป็นผู้ที่เสียสละท่านเป็นรั้วของชาติเราก็ต้องหาวิธีที่จะปกป้อง พี่น้อง ทหารแล้วก็ประเทศชาติท่าน มาดามขอให้กำลังใจนะท่านเป็นบุคคลที่เสียสละแล้วก็ เป็นรั้วของชาตินะคะขอบคุณนะคะ
ก็ตอนนี้เราก็ถือว่าเราระงับนะครับการปฏิบัติตาม Joint Declaration นะครับ เรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของเราอย่างเรื่องการกวาดทุ่นระเบิดนะครับ ก็เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็เรียนไปแล้วว่าเราก็จะดำเนินการฝ่ายเดียวต่อไปนะครับ
ท่านยังคาดหวังความจริงใจจากกัมพูชาอีกเหรอคะเพราะปัจจุบันนี้มันก็น่าจะแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจ
ก็คือในส่วนของกองทัพเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะฮะแต่หมายว่าในส่วนที่ การเป็นอะไรที่ก็ตามที่เป็นการกระทำเราฝ่ายเดียวเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับในเขตอธิปไตยของไทยนะครับ
จะมีการยกระดับมาตรการอะไรที่กดดันไหมครับ
มีการ
ตอนนี้ก็ยกแล้วนะคือในเมื่อเราไม่ปฏิบัติเราระงับการปฏิบัติตาม Joint Declaration แล้วก็เป็นการปฏิบัติการทางทหารนะครับในเขตอธิปไตยของไทยนะครับแต่ ผมขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับก็คือไม่สามารถที่จะไปตอบรายละเอียดได้ว่าไอ้การปฏิบัติการทางทหารเนี่ยท่านจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับ
การที่ประเทศไทยเป็นสุภาพบุรุษแล้วมันได้อะไร ดูแลเชลยศึกอย่างดีทำฟันให้ สุดท้ายทหารไทยก็ต้องขาขาดอีก ผมไม่ได้ต้องการสงคราม ผมต้องการความยุติธรรมและความเท่าเทียม การเป็นสุภาพบุรุษควรทำกับคนที่เท่าเทียมกัน เราอย่าเป็นสุภาพบุรุษกับ สิ่งที่ไม่เท่าเทียมกับเรา มันไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่ใจ
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ได้รับข่าวที่น่าเสียใจ ข่าวเศร้า นะครับ เมื่อห่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทหารไทยเหยียบกับระเบิดหนึ่งนาย ก็เป็นขาที่ 7 เข้าไปแล้ว คนที่เหยียบ นะครับ คือจ่าสิบเอกเทอดศักดิ์สมาพงศ์นะครับ สังกัดร16,001 พื้นที่ที่เหยียบเป็นพื้นที่ตามมาเลียอยู่ระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหาร สิ่งที่ผมเจ็บใจที่สุดนะครับ คือเพื่อนผมเองนะครับ เรียนมาด้วยกัน สำหรับผมนี่ผมแค้นมากเลยนะครับ แค้นมาก มันไม่ได้ทำให้เราขวัญเสียขวัญตกแต่อย่างใดนะครับ มันยิ่งทำให้หน้าแนวนี่ฮึกเหิม แค้นมากนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้แกกลับมาให้ไวนะครับ กลับมาให้ไว มีจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งให้กำลังใจครอบครัวแกด้วยนะครับ เพื่อนนะครับ คนที่ไปรับเขาพูดนะครับ เขาเห็นหน้าตาแกเนี่ยไม่ได้มีเสียใจไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรนะครับ หน้าตายังห้าวหาญเหมือนเดิม เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับ เพื่อนเอ่ยปากมาว่ากูจบภารกิจแล้วใช่ไหม ได้ยินแล้วรู้สึกมัน เจ็บใจมากเลยนะครับ หน้าแนวก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ สู้ต่อไป ทุกพื้นที่ก็คือบ้านของเรา ต้องเคลียร์ให้สะอาด ขอบคุณมากๆครับ
สงครามระหว่างไทยกับเขมรนะครับที่ยืดเยื้อยาวนานมาหลายเดือน นะครับรอบนี้ทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิด อีกครั้งนะฮะบริเวณใกล้ตาเมืองทม ก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะครับตาเมืองควายก็มีปัญหา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาพระวิหารนะจุดที่บริเวณใกล้ๆบริเวณคูน้ำก็มีการเหยียบกับระเบิดรวมทหารไทย ที่มีการเหยียบกับระเบิดรอบนี้นะฮะไปแล้วทั้งหมด 7 ราย นะครับระเบิดที่วางก็เป็นระเบิดชนิดใหม่ นะครับมีเจตนาวางถึงแม้ว่าเขมรจะมีการวางข้อตกลง 4 ข้อกับประเทศไทย นะครับหนึ่งในนั้นก็คือถอนเรื่อง ระเบิด ที่อยู่ตามแนวพรมแดนทั้งหมดแต่จนถึงขณะนี้เขมรก็พยายามขัดขวางไม่ยอมจะให้ไทยเข้าไปทำการถอนทุ่นระเบิดจนเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น และเขมรก็พยายามปล่อยข่าวว่าวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 ที่ผ่านมาจะมีการปล่อยตัวประกันทั้งหมด 18 ราย ในส่วนของไทยอนุทินชาญวีรกูลหลังจากเกิดเหตุปุ๊บก็มีการประกาศเลย นะครับว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการทันทีก็คือตัดความสัมพันธ์เรื่องของข้อตกลงต่างๆที่เกิดขึ้นยกเลิกทั้งหมด กองทัพอากาศนะครับก็ประกาศพร้อมที่จะทำสงคราม นะครับจนกว่าเขมรจะยกเลิกการเป็นปฏิปักษ์กับประเทศไทย นะครับสถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับตอนนี้การประชุมสมช.นะครับที่เกิดขึ้นก็มีหลัก ที่สำคัญนะโดยมีอนุทินชาญวีรกุลก็คือว่าจะใช้หลักการทูตเป็นสำคัญ ศึกษาเรื่องการข่าว นะครับและมาประเมินว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้และเขมรต้องพยายามยั่วยุอยู่ตลอดเวลา สาเหตุหลักๆเพราะตอนนี้ฮุนเซนไปไม่ไหวละ ไปไม่รอดละถึงขั้นจะเอาทองในประเทศไปมอบให้จีนเพื่อเป็นการค้ำประกันนะครับเพื่อให้จีนนั้นช่วยทำการปกป้องเขมรในขณะที่สหรัฐอเมริกาเล่นงานอย่างหนักรวมทั้ง61ประเทศ กินโต๊ะเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรและก็ล่าสุดก็มีการออกหมายจับ นะครับคนสนิทของฮุนเซนซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา นะครับจึงเป็นประเด็นหลักๆที่ส่งผลทำให้มีการตอบโต้เกิดขึ้น เพราะตอนนี้คนใกล้ชิดฮุนเซนถูกออกหมายจับนะครับนี่คือต้นเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายเกิดขึ้น วิธีการจะแก้ปัญหาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็ดูไอเดียของฮุนเซนดูไอเดียของอนุทินนะครับว่าเขาจะวางกลยุทธ์อย่างไรแต่ผมเรียนมาตลอดนะครับว่าอนุทินเข้ามาจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาพรมแดนได้เพราะเขาเองเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นผู้รับเหมาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงนั่นหมายความว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเชื่อว่าอนุทินยังคงจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ต่อไปส่วนวิธีการแก้ไขจะเป็นอย่างไร แก้ไม่ยากหรอกนะฮะท่านอนุทินเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศและโลกล้อมฮุนเซนนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ